แข่งขันฟุตบอลลีกอุตสาหกรรมนะครับ ปิดก่อนปีใหม่นะครับ จัดโดยปาติกนะครับ ทีมที่เราสัมภาษณ์มานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นน้องๆกลุ่มอุตสาหกรรมโรงงานครับ
YSS ทำโชคครับ สานความสัมพันธ์กับบริษัทผม หรือบริษัทอื่นๆที่บางทีเราไม่รู้จักกัน แต่ว่าเราจะมารู้จักกันที่สนาม มีแนวทางที่จะส่งเสริมไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็มีส่งอีกลีกนึง ก็ผมก็จะรวมทีมกับน้องๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนเข้าไปในลีกนั้น ส่งเข้าไป แต่ผลการแข่งขันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง จะจบยังไงก็ไปดูกันอีกทีนึง แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือในการ เล่นในการสนับสนุนการแข่งขันกีฬา มันก็มีบางแมตช์ที่การตัดสินมันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับ บางแมตช์ อย่างตัดสินของผมจะได้เปรียบ แต่ตัดสินให้ผมไม่ได้เปรียบ แล้วก็กลายเป็นการเสียประตูของผม แล้วก็ฝั่งทางนั้นเขาจะได้ผลประโยชน์มากกว่าของผมครับ
มันอยู่ในการแข่งขันแล้วแต่กรรมการตัดสินนะครับ
ใช่ครับแล้วแต่กรรมการที่เขาตัดสินแต่มันก็มีบางกรณีที่มัน
เพราะว่าเรา
เป็นกรณีที่ของผมจะได้เปรียบในจุดนั้น แต่กรรมการไม่ตัดสินก็คือเล่นต่อแต่ทีมผมหยุดชะงัก ก็คือจะได้เปรียบอยู่แล้วก็คือหยุดชะงัก แล้วทีนี้ทางกรรมการก็ไม่ได้ตัดสินก็คือกลายเป็นทีมผมต้องเสียเปรียบ มีแมตช์ล่าสุดครับ ประทับใจในลูกทีมทุกคน ช่วยกันทั้งหมดทุกคน แล้วก็แมตช์นั้นเป็นแมตช์ที่ผมชนะขาดลอยด้วย ลูกทีมของผมทุกคน ทำดีทุกคน แล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆที่ ทุ่มเทให้กับทีม ผมก็ขอบคุณประตูครับ ผู้รักษาประตู ต้องขอบคุณ ทุ่มเททุกแมตช์แล้วก็ได้ในการเซฟลูกที่ยากๆทำให้ทีมไม่เสียประตู แล้วก็เป็นกองกลางเบอร์ 16 คนนี้ครับ ต้องขอบคุณครับ เขาทุ่มเททุกแมตช์เพื่อทีม ต้องขอบคุณน้องเขาจริงๆครับ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนถ้ากลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยครับ ไม่ต้อง ไปติดโควิดอะไรที่ว่ามีการระบาดอยู่ตอนนี้ครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกๆคนครับ YSS
PNG ครับอยู่ในคอมวิวโกครับผมไม่ได้มองถึงรางวัลอะไรนะครับพวกผมมองแค่ว่าเป็นการออกกำลังกายในแต่ละวันแค่นั้นเองครับเพื่อให้ร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรงครับผมฤดูกาลนี้ส่งเป็นฤดูกาลที่2นะครับฤดูกาลแรกมาเป็นน้องใหม่นะครับมาก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับอันดับ 5รองบวยนะครับ ฤดูกาลนี้ก็น่าจะไม่พลาดไม่ต่ำกว่าอันดับ3ครับมั่นใจอย่างนั้น ส่วนฤดูกาลต่อไป มั่นใจกว่าเดิมครับผม อันดับแรกก็ต้องน้องหนวดเลยฮะน้องหนวดดาวซันโวของทีมนะครับที่จริงเล่นดีทุกคนนะครับไม่มีใครเล่น ได้ไปก่อกันแต่ว่าพอดี ได้น้องหนวดมาคือเป็นคนที่สนามครับผม แล้วก็อีกคนก็น่าจะน้องเขานี่แหละครับมาด้วยกัน แต่ที่เด็ดคนหนึ่งครับของผมครับน้องแว่นเลยครับ อันนี้สารพัดประโยชน์สารพัดตำแหน่งครับเล่นได้ทั้งผู้รักษาประตูแล้วก็ตัวผู้เล่นครับยิงก็คมครับตอนนี้ถ้ายันเสมอเราก็มีโอกาสติดอันดับ3อยู่เรามาจากโรงงานโดยตรงครับก็เลยไม่ได้เดินสายครับผมก็ปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับเล่นกีฬามีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับห่างไกลจากโควิดครับผม เบิร์นเยี่ยมสู้
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงนัดสุดท้ายนะครับสำหรับฟุตบอลลีกอุตสาหกรรม ซึ่งเราได้ดำเนินการจัดการแข่งขันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้จัดการทีมกองเชียร์แล้วก็นักกีฬาทุกคนนะครับที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับสำหรับรายการนี้ครับเราจะจัดอีกทีก็คงจะเป็นต้นเดือนมกราคม ขอบคุณร้อยล้านนัวครับที่ยังเป็นสปอนเซอร์ แล้วก็เป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันตลอดมานะครับ ก็ขอบคุณครับ ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ผู้จัดการทีมนักกีฬากองเชียร์แล้วก็ทุกๆทีมนะครับเที่ยวปีใหม่เดินทางกลับบ้าน ด้วยความปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับแล้วก็ขอให้คนทุกคนโชคดีครับแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ประธานจัดการแข่งขันครับก็เป็นป๋าติ๊กนะครับเจ้าของสนามนั่นเองนะครับก็มีผู้สนับสนุนนะครับสำหรับฟุตบอลลีกอุตสาหกรรมมากมายนะครับหนึ่งผู้สนับสนุนนะครับก็มาจากร้านอาหารร้อยร้านแซบนัวของพี่ดา พี่ดาเนี่ยก็มีลูกชายเตะฟุตบอลด้วยนะครับเราก็สัมภาษณ์มาแล้วก็ลิ้มลองอาหารแบบแซ่บๆด้วยครับ
ผมชื่อดานะครับ นายวรเมธอัครรัตน์เสรีกุลครับ พื้นเพจังหวัดขอนแก่นครับ คนภูเวียงครับ ก็ชอบในกีฬาฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กครับ ตั้งแต่ ต้นๆครับ เกิดมาก็ได้คลุกคลีกับฟุตบอลตั้งแต่เด็กเลยครับ ย้ายมาทำงานที่ในสมุทรปราการ ก็เลยได้มาเตะฟุตบอลโรงงานนี่ครับ ในโรงงานก็มีฟุตบอลให้เตะให้เล่น ก็มีลูกชาย 2 คนครับ คนโตก็จะ 10 ขวบครับ ให้เรียน Academy ครับ ตั้งแต่อายุประมาณสัก3-4 ขวบครับตปัจจุบันก็อยู่ใน Academy ของสนามเฟนพาวเวอร์ครับ เสาร์อาทิตย์ครับลูกชายก็จะเตะบอลเป็นกิจวัตรประจำวันครับ เพื่อให้เด็กๆ ได้ออกกำลังกายและอีกอย่างหนึ่งก็เราก็ใจรักในฟุตบอลด้วยครับ อยากให้เข้าติด Academy ใหญ่ๆไหมอยากให้ครับ เรื่องฟุตบอลทุกวันนี้นี่ไปไกลครับ อยากให้ลูกเข้า สโมสรดีๆครับเมื่อเติบโตขึ้นมาอย่างแบงคอกอย่างเงี้ยครับที่สโมสรชั้นนำของ ระดับต้นๆของประเทศนะครับ จะติดตามลูกไปตลอดครับ เป็นกำลังใจไปเชียร์ลูกตลอด ส่วน ลูกชายประทับใจก็ เล่นในทั้งประตูด้วยกองหน้าด้วยครับ ถึงจะ รูปร่างจะท้วมๆหน่อยครับ จะเป็นเด็กที่อ้วนๆหน่อย แต่ก็ใจรักครับเล่นตลอดครับ เล่นตลอดใจสู้ ถึงบ่นว่าเหนื่อยแต่ก็ไปเตะตลอดครับ แล้วก็มีเพื่อนๆที่อยู่ในชั้นเดียวกัน เพื่อนๆอยู่ละแวกบ้านก็ชวนกันไปเตะ แล้วก็เล่นกีฬาฟุตบอล ก็ชอบไปแข่งขันหลาย ๆ ที่ครับ คุณพ่อก็ติดตามส่วนร้านอาหารของเรานะครับ ก็ชื่อร้านร้อยล้านนัวนะครับ ที่ตั้งก็อยู่ตลาดลุงแซมบางบ่อกม 25 ติดกับโรงงานพานาโซนิกอาหารของเราก็เป็นพวกไทยอีสานครับ จิ้มจุ่มหมูกระทะ ไทยอีสานทั่ว ๆ ไปครับ มีหลากหลายให้เลือกทานครับ อาหารของเรา มีบริการ Delivery ครับ ระยะประมาณไม่ไกลมากครับ ไม่เกิน 500 เมตรครับ ก็มีบริการจัดส่งครับ วันหยุดทางร้านก็เปิดตลอดครับ เปิดตลอดวันเกือบทุกวันครับ นอกจากเหนื่อยครับ เหนื่อยก็พักบ้างครับ แต่ช่วงนี้ก็ขายทุกวันครับ ถ้าท่านใดอยู่แถวๆนี้ก็เรียนเชิญนะครับร้อยล้านนัวครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เชานะครับ รายการลูกหนังติดล้อนะครับกับผมเองก็ฝากติดตามลูกชายผมด้วยนะครับ อนาคตข้างหน้าอยากให้ไปติดสโมสรใหญ่ๆครับ ทางร้านก็ขอขอบคุณพี่เชานะมาที่นี้ด้วยนะครับ
แซบนัวจริงๆนะครับ แวะเวียนกันได้นะครับ ตลาดลุงแซมบางบ่อนะครับสำหรับร้านดังกล่าวนะครับ